สวัสดีค่ะ ชื่อแอมมี่ค่ะ 23 ค่ะ กำลังจะ 24 แล้ว Avocado Family ค่ะ ห้อง ห้องอะ ห้องแบบห้องห้องหมาห้อง สายร้องเพลงค่ะ แล้วก็มีพูดคุยด้วย ใครอยากมาฟังเพลงมาฟังได้เลยนะ So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. Because I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh baby, I hate to go. I hate to go. รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เจ็บกับใครที่เธอมี แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ น้องนัตตี้ค่ะ AMMYNP_ ค่ะ